ปกติแล้ว มันเป็นหมู่บ้านทำไร่ทำนาธรรมดาแต่ว่า ในขณะที่หมอลำมันมีชื่อเสียง ก็ออกเดินสาย แล้วก็รับงานไปด้วยแต่ก่อนถ้าถึงเดือน12ออกพรรษาแล้วจะรับงานตลอดเดือนแล้วก็หน้าแล้งก็มีงานเยอะ ผมชื่อ พ่อคำบนกิจเจียด อยู่ที่บ้านหนองเลิง ตำบลแคนน้อย อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร พ่อเริ่ม เป็นหมอลำมาตั้งแต่อายุ16ปีมาถึงตอนโควิดนี่ เขายังจ้างอยู่นะ รับงานไว้ 2-3 งานจำไว้งานละหมื่น 20,000 พองาน ไม่ได้แสดงไม่ได้เขาก็เลยโทรมาจะเอายังไง ผมบอกว่ามันทำไม่ได้ก็มาเอาเงินมัดจำ บางบ้านก็ไม่มาเอา บางบ้านก็มาเอาครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็มัดจำไว้แล้วก็แบ่งครึ่งกัน มันเป็นความจำเป็นทั้งสองฝ่าย เขาก็บอกว่าถ้ามันหายจากโควิดเขาจะมาเอาไปแสดงอีก ถ้าจะไปแสดง เขาก็มาหาอยู่แต่ว่าไม่กล้าเกิดมันมีเรื่องขึ้นมา มีติดโควิดอะไรขึ้นมามันก็เกี่ยวกับเราก็เลยตัดเลยว่าไม่เอาไม่ไป แต่ว่าตอนนี้ก็ซาลงหน่อย เขาก็มีการลำอยู่บ้าง แต่ว่าไม่เป็นคณะ ตัวประกอบอยู่ในเรื่องในคณะผมนี่แหละธรรมดาเขาก็ได้ไปร่วมด้วยเด้แต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่เดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็5 งานขึ้นไป5 งานถึง10 งานงาน10 งานนี่ค่าตัวต่ำที่สุดผมจ่าย500สูงสุดผมจ่าย1,000แล้วเงินจำนวนนี้มาบำรุงครอบครัวมันพออยู่ได้เมื่อขาดงานก็ตกงานบางคนก็ไม่ได้ขายข้าวรองานหมอลำอย่างเดียวก็มีถ้าสมมติว่าทางราชการหรือทางหน่วยงานที่นี่ก็ให้เล็งเห็นด้วยว่าจังหวัดนี้เขามีอะไรดีแล้วก็ฉันจะสืบสานยังไงให้หน่วยงานนั้นคิดดูบ้างว่าให้หาโอกาสให้เขามีเวลาหรือมี อนาคตที่สืบสานไว้ได้ จะช่วยยังไงก็ดี ช่วยทางวัฒนธรรม จะให้ดำเนินการอย่างไงทาง หมอลำก็เขาก็รออยู่แล้วไม่มีปัญหา ขอให้ดูแลว่า ถ้ามันพอจัดงานได้ก็อนุโลม แต่ว่าถ้ามันจัดไม่ได้ก็ไม่ว่า